แล้ววันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ปานจันทร์แคมปิ้งหนองหญ้าปล้องเพชรบุรี วันนี้นะคะ เราจะมานอนที่นี่นะคะ มากางเต็นท์นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวสถานที่ที่นี่ให้ทุกคนดูนะคะ
เธอเธอพาไปรีวิวเต็นท์หน่อยสิ วันนี้เราเอาเต็นท์อะไรมากาง
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องโคแมนนะคะ รุ่นคอสตูมสองเจ็ดศูนย์นะคะ
ว้าว วันนี้เอาน้องเต่ามาปล่อยน้ำทะเลเลยเหรอ
เอาน้องเต่ามาปล่อยค่ะวันนี้
โอ้โห แล้วที่นอนเราล่ะ
ลำธารลำธาร
แล้วที่นอนเราจะทำไงอ่ะ
ที่นอนเรานะคะ วันนี้เราก็จะไม่นอนปวดหลังกันแล้วนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรามีที่นอน Bestway รุ่น หกเก้าศูนย์ห้าสี่ ปั๊มฟ้ากึ่งออโต้นะคะ
ว้าว จริงเหรอ มันนุ่มจริงๆเหรอ
นุ่มจริงนะทุกคน ลองไปซื้อมานอนกันดูนะคะ
ตรงนี้จะเป็นโซนบ้านพักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเพื่อเดินเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ จะมีทั้งหมดข้างหน้าสองห้องข้างหลังสี่ห้องนะครับ ห้องน้ำสะอาดมาก น้ำเย็นมากบอกเลย ตรงนี้จะเป็นทางลงเพื่อที่จะไปกางเต็นท์นะครับ ทางจะชันนิดนึงแต่สบายมากเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นร้านค้าร้านอาหารตามสั่งนะครับ บอกเลยนะครับว่าอาหารที่เนี่ยเด็ดมาก ส่วนลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ จะเป็นพื้นหญ้านะครับ มีริมน้ำด้วย แล้วก็จะมีข้างบนริมน้ำด้วยนะครับ สถานที่ที่เนี่ยค่อนข้างร่มเย็นนะครับ ยิ่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยสบายเลยทั้งวันเลยแหละ ส่วนค่ากางเต็นท์นะครับ จะคนละหนึ่งร้อยบาท ถ้าใครใช้ไฟก็จะบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับ ปกติน้ำจะใสมากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกฮะ และจังหวะที่เรามาด้วยก็โดนฝนด้วยครับ น้ำก็เลยขุ่นเป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องน้ำที่เนี่ยครับ เย็นมาก สบายมากเลยครับ เหมาะกับการที่มานอนแช่น้ำจริงๆ
แจ็คพอตฮะทุกคน กางเต็นท์หน้าฝนบรรยากาศก็จะแบบนี้ฮะ อ่า ชุ่มฉ่ำไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
นี่เป็นภาพตอนเช้านะครับ เมื่อคืนนี้บอกเลยว่าเย็นมากครับ แทบไม่ต้องเปิดพัดลมเลย อากาศดีมาก